ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด แปด กับ ห้า เจาะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม และ ห้าสี่ จุดสามตัว เก้า แปด ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ